สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ มิตรสหายสายนักลงทุนทั้งหลายกับผมเจมส์เต็มข้อครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ ฟุตบอลลีกย่อยๆเนี่ยก็เริ่มทยอยเปิดทีละลีกแล้วครับสำหรับวันนี้จัดมาให้ ห้า คู่เน้นๆครับ จะมีคู่ไหนกันบ้าง เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลา สองทุ่มตรงสวีเดนออลสเวนคานคันมาครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งเยอร์การ์เด้นครับ Head to head ในการพบกันครับตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมาคันมาเนี่ยชนะไป สอง ครั้งครับและเป็นเยอร์การ์เด้นชนะไปถึง สาม เกมมาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของคันมาหน่อยครับพวกเขาเนี่ยชนะได้ สาม ครับและแพ้ไป สอง เกมมาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งเยอร์การ์เด้นครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมอันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับต้องบอกว่าเยอร์กาเด้นเนี่ยกำลังไล่บี้ทางฝั่งของมันโมให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าแต้มเนี่ยห่างกับมันโมถึง สี่ คะแนนครับแต่มีการแข่งเนี่ยที่น้อยกว่า หนึ่ง นัดณตอนนี้ครับเยอร์กาเด้นอยู่อันดับสองครับสิบสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปถึง สิบ เกมเสมอ หนึ่ง ครับและแพ้ไป สาม เกมส่วนทางฝั่งของคันมาครับ สิบสี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะได้แค่ สี่ เกมครับเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง เก้า เกมเลยนะตอนนี้หลังอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางครับต้องบอกเกมในบ้านของกันมาเนี่ยก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยตลอด เจ็ด เกมที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับส่วนเยอร์กาเด้นเนี่ยยามที่เขาต้องออกไปเล่นทีมเยือนครับตลอด หก เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปถึง ห้า ครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียวกับเลทกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเยอร์การ์เด้นเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่าครึ่งควบลูกวันนี้ครับยังไงก็มองที่เยอร์การ์เด้นครับด้วยความที่ประสิทธิภาพคุณภาพนักเตะครับและทุกๆอย่างเนี่ยทางด้านเยอร์การ์เด้นเหนือกว่าจริงๆฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่ทีมเยือนครับเยอร์การ์เด้นได้เลยครับ คู่ที่สองครับลงสนามเวลาสามทุ่มตรงทางด้านฟุตบอลลีกฟินแลนด์ครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งฮาก้า Head to Head ครับในการพบกันตลอด ห้า เกมหลัง เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยชนะไปถึง สาม เกมครับและเสมอไป สอง เกมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของเฮลซิงกิครับต้องบอกว่าไม่ได้เรื่องเลย ห้า เกมหลังเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยครับตกรอบยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นที่เรียบร้อยส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับทางฝั่งฮาก้าเนี่ยห้าเกมหลังฟอร์มดีมากๆชนะไปถึง สาม เกมเสมอ หนึ่ง ครับและแพ้ไป หนึ่ง เกมทางด้านเฮลซิงกิเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรลุ้นแล้วครับสำหรับทางฝั่งฟุตบอลถ้วยเพราะพวกเขาเนี่ยเพิ่งตกรอบในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาส่วนฮาก้าครับเป็นทีมที่ชนะกำแพงแฮนดิแคปดีครับแต่เมื่อมาวัดกันแล้วครับทางฝั่งของ เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านครับผลงานค่อนข้างดีตลอด สิบ เกมหลังเนี่ย เอช เจ เค เฮลซิงกิครับแพ้ในบ้านเพียงแค่เกมเดียว แล้วก็อันดับตารางคะแนนเดี๋ยวนี้ เอช เจ เค เฮลซิงกิเหนือกว่า รวมถึง Head to Head ครับ สภาพผู้เล่นทุกอย่างเนี่ยคุณภาพทีมยังไงก็ต้องยกให้เฮลซิงกิครับ กับเวทกำแพงครับ ที่วันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งของ เอช เจ เค เฮลซิงกิเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้ยังเชื่อใจหน้าบ้านครับที่เฮลซิงกิคิดว่าหนึ่งประตูน่าจะมีให้เห็นครับ ฉะนั้นคู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิได้เลยครับ และคู่ที่สามครับ ลงสนามเวลา ห้าทุ่มตรงซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ครับ ทางด้านลูกาโน่วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งการ์ดฮอปเปอร์มาดู head to head ในการพบกันตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมาครับ เป็นลูกาโน่ชนะได้ สอง เกมครับ เสมอ หนึ่ง และเป็นการ์ดฮอปเปอร์ชนะได้ สอง เกม ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังครับของลูกาโน่เนี่ยชนะ สาม เสมอ สอง และที่สำคัญครับเป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลย ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังของการ์ดฮอปเปอร์ครับชนะไป สอง ครับ เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง ครับ ส่วนทางด้านของ เกมนี้สวิสซุปเปอร์ลีกเนี่ยเป็นเกมนัดแรกของทั้งสองทีมครับ แน่นอนว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมาครับ เล่นบ้านใคร บ้านคนนั้นครับ ก็เป็นบ้านใครบ้านมันคู่นี้เพราะว่าถ้าเล่นบ้านใครทีมนั้นมักจะทำได้ดีครับ แล้ววันนี้เป็นการเล่นที่บ้านของลูกาโน่ครับ เรื่องสภาพนักเตะผู้เล่นครับ แถมลูกาโน่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านเก่งเป็นทีมทุนเดิมอยู่แล้วครับ จากฤดูกาลก่อนวัดจากฤดูกาลก่อน วันนี้ครับยังเชื่อใจครับที่หน้าบ้านอย่างลูกาโน่วันนี้กับเวทที่เปิดมาเนี่ยให้ทางฝั่งของลูกาโน่เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยด้วยสภาพความพร้อมทุกอย่างเนี่ยการ์ดฮอปเปอร์ฤดูกาลที่แล้วก็ต้องหนีตาย ส่วนลูกาโน่ครับก็เป็นทีมที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปบวกกับทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยอีกต่างหากครับ ฉะนั้นวันนี้ยังเชื่อใจครับที่หน้าบ้านลูกาโน่ได้เลยครับ และคู่ที่สี่ครับให้มองไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์ลงสนามเวลาตีหนึ่งสิบห้าครับโมวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับคู่นี้ head to head ในการพบกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วเลยเป็นทางฝั่งโมเอาชนะไปได้ครับ แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังของทางฝั่งโมครับพวกเขาชนะ สาม และเสมอไป สอง เกมครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังของออสโล ชนะได้แค่เกมเดียวครับ เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม ทางด้านของโมครับ แน่นอนว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกนอร์เวย์อยู่แล้ว ณ ตอนนี้ครับเขาหลังอันดับ สาม ของตารางครับ สิบห้า นัดชนะ แปด เสมอไป สี่ ครับ และแพ้ไปเพียง สาม เกมส่วนทางฝั่งของออสโลครับ สิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ หก และแพ้เพียง สี่ ครับ ต้องบอกว่าออสโลเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาจากดิวิชั่น สอง ล่าสุดนี่เองครับ เลยไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ส่วนผลงานในบ้านของโมครับก็ยังไว้ใจได้เสมอครับกับเวทผู้เล่นเนี่ยที่ต่างกันอย่างชัดเจนครับคุณภาพนักเตะและทุกอย่างครับวันนี้มันบ่งบอกให้ไปทางโมครับกับเวทที่เปิดมาให้ทางฝั่งของโมเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ทางฝั่งของหนึ่งลูกควบลูกครึ่งเนี่ยหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า วันนี้ยังเชื่อใจครับที่ทางฝั่งของโมหนึ่งช่วงตัวไม่น่ามีปัญหาครับรอลุ้นประตูที่สองกินเต็มเลยฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่หน้าบ้านโมได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับบราซิลซีรีเอลงสนามเวลาตีสี่ตรงให้มองไปที่คู่โบตาโฟโก้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งอินเตอร์นาซิอองนาวคู่นี้ครับ head to head ในการพบกันตลอด ห้า เกมหลังครับเป็นโบตาโฟโก้ชนะได้ สอง เกมครับและเป็นทางฝั่งนาซิอองนาวชนะไปได้ สาม เกมส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังของโบตาโฟโก้ครับต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆโดยชนะไปถึง สี่ เกมครับแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมเองส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งอินเตอร์นาซิอองนาวครับพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยเสมอไป สอง ครับและแพ้ไป สาม เกมต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีของอินเตอร์นาซิอองนาวสักเท่าไหร่ครับกลับกันครับทางฝั่งของโบตาโฟโก้เป็นทีมที่เล่นในบ้านโคตรดีครับต้องบอกเนี่ยจากผลงานเนี่ยในของโบตาโฟโก้ในบ้าน แปด นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ หก เสมอ หนึ่ง และแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์นาซิอองนาผลงานเกมเยือนของเขาจาก เจ็ด เกมชนะได้แค่ สาม ครับต้องบอกว่าโบตาโฟโก้เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับการลุ้นแชมป์ครับเพราะตอนนี้เขารั้งอันดับจ่าฝูงอยู่เมื่อนัดที่แล้วพวกเขาก็เอาชนะอันดับสองอย่างเผาเมลัสมาเท่านี้ต้องการที่จะเป็นแชมป์ครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดสำหรับโบตาโฟโก้กับเวทกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของโบตาโฟโก้เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกวันนี้ไม่มีปัญหาครับและเป็นทีมที่ยังเล่นในบ้านได้ดีและฤดูกาลนี้ก็คงไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีสำหรับอินเตอร์นาซิอองนาวสักเท่าไหร่ครับวันนี้ให้ยืนหน้าบ้านครับที่โบตาโฟโก้ได้เลยครับ สรุป ห้า คู่บอลเต็งบอลสเต็ปของเราในวันนี้ครับคู่แรกคันมาที่เจอกับทางฝั่งของเยอร์การ์เด้นให้มองไปที่ทีมเยือนครับเยอร์การ์เด้นที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ต่อมาครับทางด้านของ เอช เจ เค เฮลซิงกิที่พบกับทางฝั่งของฮาก้าให้มองหน้าบ้านที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยครับและคู่ที่สามครับทางด้านของลูกาโน่พบกับทางฝั่งของการ์ดโฮปเปอร์ให้มองที่เจ้าบ้านลูกาโน่ครับที่ครึ่งควบลูกได้เลยและคู่ที่สี่ครับทางด้านของโมที่พบกับทางฝั่งของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับให้มองที่หน้าบ้านโมครับราคาลูกควบลูกครึ่งได้เลยและคู่สุดท้ายครับปิดท้ายด้วยบราซิลซีรีเอทางด้านโบตาโฟโก้พบกับทางฝั่งของอินเตอร์นาซิอองนาวครับคู่นี้ให้มองหน้าบ้านที่โบตาโฟโก้ราคาครึ่งลูกได้เลยครับ สำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางทัศนคติฟุตบอลเพิ่มเติมครับ แนะนำให้เข้ามาอยู่กลุ่ม วี ไอ พี ด้วยกันครับณตอนนี้เนี่ยกลุ่มของเราครับใกล้จะเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้รีบเลยครับ แล้วก็มีทั้งแนวทางบอลเต็งครับบอลสเต็ปบอลสกอร์สูงบอลสกอร์ต่ำหรือว่าบอลสดเนี่ยแทบทั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็อยากให้เข้ามาอยู่ด้วยกันครับ ให้ add ไลน์มาได้ที่ at sign ครับ at เจ เอส สี่ สี่ ย้ำครับตัว at sign ครับตัว J ตัว S ครับ และก็เลข สี่ สอง ตัวครับ หรือใครทำไม่เป็นเนี่ยให้กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเจมส์เต็มข้อทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ